เห็ดมันปู โอ้ยกอแดงดอกหนึ่งอุ้ย ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เห็ดมันปู เสียงก็จะเหินเอิ่นกัน สวัสดีจ้าทุกคน ทักทายจากป่าเห็ดจ้า มือนี้ส่งสิแปนเป่า
วันนี้มีแต่เห็ดเขา
มือนี้มีแต่เห็ดเขาสันพ่อใหญ่ว่า เห็ดเฮาบ่ทันได้มีอยู่
ได้ ได้จักสิบดอกนี่ละ กินยาก่อน เฮียนะ
บ่คือยังห้อยคนกลางเต็นท์นี่ซั่นดอก มันห้อยคนกลางเต็นท์
นี่ตรงยิ่งเพิเพิกแรกมันมีคนนอนอยู่
บ่ อืม <laughs> มื้อนี้มื้อนี้บ่ปานใดมื้อนี้พากันไต่หน้าผาลงมาเด่น เจ้าเบิ่ง
น้ำมันกินเนี่ย
โอ้ยโยนแฮงเถอะพ่อใหญ่เฮ็ดตะไคร้มุนแล้ว
แต่เห็ดไข่นะมันมีเห็ดเข้าจริง
เหลือแต่เห็ดไข่ไม่มีเห็ดเรา
กลับไปหาบ้านปุ๋ย ดู
ฝนตกฝนลงก็เจ้าก็สิเซานำซอกหินนี่แหละเนาะนี่ ยามฝนตก
เขา เขาที่เจอกันเมื่อวานนี้เห็นไหม
เออ
แกว่ามันนอนอยู่ตรงบน
ฮะ
ห้อยนอนเนี่ย
มือฝนตกนั่นบ่
เออ
นอนอยู่เสงบหินบ่
เออเงือบใหญ่พุ่น
อืม
เห็นห้อยนอนอยู่กอไฟพร้อม
เออแล้วก็ว่าเราดังไฟอยู่เด้ล่ะ <laughs> มือฝนตก ฝนตกเขาเจ้าหาเห็ดบ่ได้เขาเจ้าละพากันเซาอยู่นำมัน นี่ล่ะ เซานำผาหินนี่ ยุงหลายเขาเจ้าก็ดังไฟ พากันนั่งเซามีแฮงบัดนี้ เอ้ยมื้อนี้แปลนเป่า มื้อนั้นมายังพอได้เก็บอยู่ เออเห็ดข่อยปลูกไว้เขาเจ้าก็เอาของข่อยไปเบิดแล้ว บ่ยัง เอาไปเบิดแล้ว ไต่ลงไปเพิ่นก็เป็นตะแปนเนาะบ่เป็นตะมีเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะไต่ลงไปหั่นก็มี ไต่หน้าผาลงมาแล้วไต่ลงไปอีกพุ่นเด้พี่น้อง โอ้ยไต่ลงไปพุ่น
ถ่ายเอาวิวมัน
บ่ไต่ดอก
มือนี่
เมื่อยแล้ว กลัวสิฮอดตีนภูหรือกลัวสิปีนขึ้นมาเพราะว่ารถจอดอยู่ทางนู้น ใช่ล่ะโอ้ยพุ่นผู้หนึงเขาเจ้าหาอยู่เทิงพุ่น ใช่ล่ะ มึงเป็นยางอยู่เทิงพุ่นพี่น้อง ยางเทิงผาพุ่นมึงข่อยนั่งอยู่เทิงไต่มึงเขาเจ้านั่งอยู่เทิงเทิง ที่ต่างไม่ยางปลาออกกำลังกาย หน้าผาเด้นี่พี่น้องเป็นผา ผาผู้สูงหรอกจ้าผาสไลด์ <laughs> ขนาดว่ามีเห็ดยังอารมณ์ดีอยู่เพิ่นก็ได้ <laughs> โอ้ย ตรงไปตรงไปว่าซั่นแล้วว่ะ ว้ายพี่น้อง พอแล้วดอกบักใหญ่ ย่างไปย่างมากกว่าแล้วพ่อเห็ดกอใหญ่เห็ดกอใหญ่พี่น้องอย่าปากอย่าปากอย่าปากเด้อเขาเจ้าสิฮู้ว่าเขาพ่อเห็ด ว้ายสวยงามจังเลยมันเหลือตาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เห็ดขางนี่แต่ดอกงาม เห็ดน้องแหล่ น้องแหล่ตุ้มๆ อึบ โอ้ยบ่ได้หดขา เสียดายเด้ พี่ดอกนึง น้องแหล่จ้ะอู้ยบ่เพิ่นเน่าทิ่ม โอ้ยเฒ่าเบิดล่ะ อะไร โอ้ยน้องแหล่น้อย ใต้นี่ อะไรใต้โอ้ยเฒ่าสลา อึบอะไรแบบแบบโอ้ยเห็ดหน้าขาว อะไรแบบแบบ โอ้ย โอ้เห็ดหายากคักมื้อนี้คนก็หลายพอคน เฮ็ดหยัง โอ้ยใส่ได้บ่ล่ะนี่ โอ้ยกวางกวางกวาง อื้อก็เจ้าหาเห็ดยางไว้ไว้พุ่น บุบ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 ขึ้นเทิงพุ่นแล้วพุ่นห้องแตกแซวแซวก็อยู่เทิงจอมภู ฮึก็เจ้าไปโลกเขาบ่ไปนำเขาเจ้าดอก พูน ลงล่องไปนี่ขึ้นไปหั่นก็อีกหน่วยหนึ่งภู ก็สิมีอยู่ดอกเห็ดนั่นคือสิหลายอยู่ดอกแต่ว่า อัน <coughs> พ่อใหญ่อ้วนแล้วคือสิย่างบ่ไหว ใต้ก้อนหิน โอ้ยเห็ดทางเขาพี่น้อง ใต้ก้อนหินต้องใส่ ต้องใส่ความสามารถพิเศษอุ๊บชุบโอ้ยมุนซะเนาะ <laughs> ใต้ซอกหินบ่กล้าจก ใต้ซอกหินบ่กล้าจก แดงน้อยมือนี้พอตะของหน่อยมือนี้ เห็นแล้ว ผู้บักงามพี่น้องผู้บักงาม ป๊าดโถ ปื๊ดโถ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  เฮ้ยเธอ เธอเธอเธอ ป๊าดโถ โอ้ยแม่มือกับพ่อมีมีดอกเดียวโคโล โอ้ย สวยงาม ตามท้องเรียงนะจ๊ะ อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆ อะไรแป๊บๆโอ้มางามเด็ด โอ้โห โอ้ยดอกบัวใหญ่แต่ว่าสวยเห็ดหนาเขียว เห็ดไข่เขียว สวยงามสวยงาม เห็ดอะไร โอ้เห็ดหนาขาว กำลังงาม โอ้เห็ดมันปู
เลยถามอยู่ว่า
เห็ดมันปูดอกเป็นไง
อยู่บ้านไหนอยู่เถียง
แต่ว่าถึงน้ำ โอ้
ให้เขาได้คิดสักคิด
เห็ดมันปูก็พอเท่าละดอก อื้อเขาคือได้กินคือเห็ดตะไคร่นี่ ได้กินหอมๆแม่นอีหลีอ๋อมีดเขาอยู่ไสล่ะ ต้องใส่ผู้ช่วย เห็ดหน้าขาว โอ้
เห็ดไข่
ตอนนี้มันเป็นเห็ดข่อยแล้ว <laughs> เปื่อนยังหน่อย ถือฝน ใส่ได้บ่ล่ะ โอ้ได้อยู่ เห็ดมันปู เห็ดมันปู อันคันเปื้อนขี้ดินหลายมันล้างยาก เห็ดอันนี้มัน ล้างบ่สะอาดแล้วมันสิยำเวลา เรากินมันสิปอกแป๊กปอกแป๊ก อืม พุ่นน่ะลายหนึ่ง อุ้ย ต้องทางกล้องตึกไปนึง
จะงูคุมดีพ่อเลย
โอ้มันก็พ่อนั่นแหล้ว
หน่อยคนจึงไปเก็บ
แม่นดอกน้อยแต่มันล้างยากนำ มันก็เหลือแต่ดอกใหญ่เอาแล้ว นะ
น้ำแห้งฉีด
ใส่ถุงไปต่างหาก เปื้อนหมู่
เป็นเห็ดเริ่มไหวแล้วเนาะ
แม่น
เบิ่งดู
แต่ว่าบางบางหมองมันมันออกไล่ๆกันนะ บางหมองก็กำลังออกแต่ว่าผู้นี้คือสิเริ่มไหวแล้วล่ะ ดงบางนี่เริ่มไหวแล้ว เลือกเอาดอกงามๆ
มันต้องมีกันไกลมัน มีกันไกล
กรรไกรหนีบบ่
อืม
มาฟังนี่บ่เห็นเห็ดจักดอกพี่น้อง คนเที่ยวดูผู้ใดก็มาทางนี้มาทางนี้ไปทางฝั่งหน้าผาทางพุ่นหมู่ข่อยยังพอได้เก็บอยู่ ยืนท่าผู้ใหญ่แล้วเห็นหยังบุญ ใส่เราเห็นเห็ด โอ้ยคนหลายคักมื้อนี้ แฮงแดดออกคนก็แฮงหลายพุ่นแตกแซวๆขึ้นพุ่น เพราะว่าทางนอกๆนี่คนหาเบิดแล้วเขาเจ้าเข้าทางใน เขาผู้หน่วยพุ่น ที่ข้อยชี้ให้หมู่เจ้าเบิ่งในคลิปก่อนนี่ล่ะในคลิป นั่งหน้าผานั่นล่ะกับพ่อใหญ่นั่น ฝั่งนี้บ่เห็นหยังจักดอก ข้อยเห็นอีหยังแวบๆพี่น้องคือหลอดตาเขาเจ้ามาได้ โอ้ยคันใบตองบ่ปกไว้มิดมีปานนี้คือสิบ่รอดดอกคือ โอ้โห <laughs> โอ้ยังแข็งอยู่ ยังแข็งโป๊กอยู่นะจ๊ะเฮ็ดน้องแหละ อือ อืมใบตองปกเพิ่นไว้เพิ่นเลยเหลือมาหาข่อย ข่อยเห็นเห็ดคาดอกนั่นเด้บ่ได้ตั้งใจว่าสิเห็นเพิ่น เบิ่งแหน่ อ้าโธ่ โอ้ เห็ดกอแดงอีพ่ออีแม่ดอกบักใหญ่ โอ้โห ปุ๊บ ป๊าดโธ่ สวยงามจามทองเดียงนะจ๊ะ อุ้ย บัดนี้ ว่าหันเว้าผิด ว่าหันขอยบอกมุเจ้าว่าเห็ดกอแดงไม่เห็ดตะไคร้ว่าหันพี่น้อง สงสัยเขาบอกผิดได้เลยเนาะเอ้ยเขาต้องกลับไปย้อนฟังใหม่กันบัดนี้เห็ดแดงหน่อยบัดนี้ ดีใจหลายเว้าผิดเว้าถูก โอ้ยดอกน้อยๆตะเมาะตะแมะบอนห้อยก็เจ้าจะมีเตะบัดนี้คือสิ โอ้ยเห็ดทางวัวโอ้ย อุ้ย บ่าว ไปบ้านใหม่แล้ว เห็ดทางวัวบ่ ทางวัว เห็ดอะไร เห็ดอะไรแป๊บๆปึ๊บ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยังบุนี่ บ่ดอก เห็ดหนังเนี่ย หนังเนี่ยสองดอก เกียกดินออกหลอก น้าวัว โอ้เสียงคนอื่นกันแซ่วๆอยู่ทาง <laughs> อยู่พูดยังไงเป็นนี้เนาะ ฝนสิเบิดแล้วบ่คือลมวีวี ลมวีวีก็ยังย่ำหนาวนี่ สิอวยออกแล้วพี่น้อง อืม ไปแกงอยู่จ้า เดี๋ยวว่าสิไปแกงใส่หน่อไม้สิไปหาหน่อไม้ตื้ม สิไปหาหน่อไม้ตื้มย่างลงไปนี่ล่ะ โอ้ยมาแล้วผู้สวยๆว่าไม่มูได้ดอกเดียวโคโล อืมงาม เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย โอ้ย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  ไปแกงใส่เห็ด เอาเสียมมานำ มันได้ตัวหยอดตัวเนาะบัดนี้ โอ้ย เอา ซูนตะกล้อง พอดีไปปอกแกงเป็นแหนง พอแล้วพี่น้อง เกียงใส่เห็ด เห็ดบ่ได้หลายจ้ะ คนหลายก็เห็ดแต่ว่าก็ ใส่หน่อไม้ใส่หยังเข้าไปก็คือสิได้ หมอหนึงใหญ่เติบอยู่จ้ะ ฮ่าสิออกเมื่อละบัดนี้ขอบคุณพี่น้องบ่สุบุสุคนนะจ๊ะเด้อ เอาเสียงรถคุยเหล็กเขาเจ้าไปให้ไปหน้าบ่หือ เสียงรถคุยเหล็ก ขอบคุณบ่สุผู้สุคนจ้านี่ล่ะหน่อไม้ก็หาสายนี่ล่ะลงมาข้าวเดียว อือหน่อไม้มันหลาย